ติดตามแผนการจ่ายเงินจากทางธนาคารธกสสำหรับโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาท จ่ายเมื่อไหร่ จ่ายอย่างไรจ่ายตามแผนการจ่าย เหนืออีสานกลางใต้ใครจะได้รับเงินก่อน ล่าสุดทางธนาคารธกสจะต้องดำเนินการก่อนการรับเงิน หรือว่าตามแผนธนาคารธกสจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนา สี่จุดหกหนึ่ง ล้านครัวเรือนนะคะ
สิ้นสุดการรอคอยค่ะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะ วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมไปถึงทางกระทรวงการคลัง นัดกดปุ่มคิกออฟจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาวันแรกค่ะ ล่าสุดก็ได้รับการยืนยันจากศาสตราจารย์ดอกเตอร์นรมนภินโยสินวัฒน์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกมาแจ้งข่าวดี ถึงความคืบหน้าในการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน สิบ ไร่อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือน และทางกระทรวงการคลังตอนนี้ก็มีการส่งซิกในการกดปุ่มคิกออฟนะคะ คาดว่าวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นไปตามคาดค่ะ เกษตรกรชาวนาเตรียมเช็คสถานะในการโอนเงินรอบแรกเลย ผ่านเว็บไซต์ เอช ที ที พี สแลช สแลช ชงโค ดอท อิน บี ซี ดอท คอม ค่ะล่าสุดนะคะ ติดตามความคืบหน้าขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากทางฐานเศรษฐกิจนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะคุณผู้ชม หรือว่าโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ ได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีหรือว่าอนุมัติในการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา สิบ ไร่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือน วงเงิน สามจุดแปด หมื่นล้านบาท ซึ่งเกษตรกรมีการคัดกรองในเรื่องของความซ้ำซ้อนระหว่างการจ่ายเงินเยียวยา แล้วก็การจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา ตอนนี้กลุ่มเป้าหมายอยู่ที่ สี่จุดหกหนึ่ง ล้านครัวเรือนค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรกรมการข้าวก็มีการส่งรายชื่อให้กับทางธนาคารธกส ซึ่งการจ่ายเงินจะจ่ายเป็นรอบๆในการแบ่งจ่าย เหนืออีสานกลางใต้จังหวัดไหนจะได้รับเงินก่อนค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนารอคอยของขวัญปีใหม่ชิ้นนี้ทั่วประเทศนะคะ ล่าสุดค่ะในส่วนของทางรัฐบาลนะคะ แล้วก็ทางธนาคารธกส ก็ได้มีการแจ้งข้อมูลข่าวสารและก็ข่าวดีค่ะ โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท คาดว่าในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะมีการคิกออฟเพื่อเริ่มโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด เป็นวันแรกเลยนะคะคุณผู้ชม อย่างไรก็ตามเรื่องนี้อยู่ระหว่างการรอนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งนายกรัฐมนตรีจะมีการแถลงรายละเอียดและก็มอบของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทภายใต้โครงการสนับสนุน แล้วก็พัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นะคะคุณผู้ชมมีในส่วนของกำหนดรายละเอียดไว้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ท่านต้องเป็นเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร สี่จุดหกหนึ่ง ล้านครัวเรือน และในส่วนของรายชื่อเกษตรกรที่มีการปรับปรุงทั้งหมดได้มีการส่งให้กับทางธนาคารธกส โดยกรมส่งเสริมการเกษตร หลังจากนั้นธนาคารธกสจะดำเนินการจ่ายเงินตามแผนการจ่ายในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินครัวเรือนละ สิบ ไร่ หรือว่าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือน และเกษตรกรที่เสียหายจากน้ำท่วมแล้วนะคะ จะมีการคัดกรองออกไปค่ะ จะไม่ได้รับเงินจากทางรัฐบาลไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ทั้งนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ แนะนำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาตรวจสอบช่องทางการโอนเงินผ่าน เอช ที ที พี สแลช สแลช ชงโค ดอท เอ็น บี ซี ดอท คอม เป็นเว็บไซต์ หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน ธนาคารธกส บี เอ ซี Mobile ค่ะ แล้วก็กรณีในส่วนของ ไลน์ Official นะคะ บี เอ เอ ซี Family นั่นเองค่ะ ในการตรวจสอบช่องทางการรับเงินจากทางธนาคารธกสนะคะคุณผู้ชม ล่าสุดค่ะก็มีข่าวดีจากทางธนาคารธกสสาขากันทรารมที่จังหวัดศรีสะเกษก็แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาว่าตอนนี้ประมาณกลางเดือนนี้ล่ะค่ะธันวาคมนี้ล่ะค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินจะมีการประมวลผลจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาตามแผนการจ่ายเลย ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะ ได้รับการโอนเงินแล้ว และได้รับเงินก้อนนี้นะคะ ไร่ละ หนึ่งพัน บาทก่อนปีใหม่แน่นอนค่ะ
นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ